ไม่มีน้ำมันพอถึงช่วงวันมันก็วิ่งทันไป เออไม่หนอ เงินทองหรือมีไร มาเอามารวมกันตำแหน่งกำนันคงจะไม่ใช่ใคร สองคนละช่วยว่าช่วยไทย เด่นจากทำนา เราก็มาช่วยกันทำไร ความรักไม่ต้องไม่แค้นเงินหมื่นเงินแสนคงจะอยู่ไม่ไกล
ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น นี่ก็มา ว่าฉันและไม่กันสายตาว่าน้อง ไม่ใจดอกนะ ตัวใจนั้น รักมันไม่เป็นตายังจำและกันยาราที่วันยัง นอนคนทุกคนเป็นเบอร์สี แต่เบอร์ถูกเบอร์ลงทำไมและเป็นเบอร์สีดำ คงไม่จำ ของ ไม่เจอ แบบมาริกา ยังสบายทุกวันทำแฟชั่นทันสมัยจมูกลูกซ้ำเป็นคนเป็นคนไม่ตั้งไร กระเป๋าก็กระดาษนางเซลฟี่นะเขาเรียกคนไงดวงเฮ้ย ดวงเฮ้ย
อ้าวไม่ตอบ
ทะเลขัดเรื่องเราทะเล ทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลไม่มีหอยปะการัง แต่ต้องมากมายไปเพราะในคนในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู
นะเอาให้ได้รอบนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อยดื่ม
ปะการังไม่มีที่อยู่ที่ ทะเล คนสูงทุกแดนดินทะเลสิ้นคนเจ้าถูกเราตายทะเลจะไม่ใช่เว
ชีวิต
ทะเล จะไม่หัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวหมอนวดกันไหม ไปนั่งดูปะการัง
เอ้ยอะไรวะ
ทะเลพัดความเศร้ามาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเลจะไม่ติด ตายทะเลต้องลงตายหลายชีวิตเพราะคนผิดโถมทำลายและชายฝั่งในทะเลไม่มีผู้หอยปลา ปะการังมีที่อยู่ที่ ทะเล
ตอน กูรอบวชมึงนะ
ทะเลสิ้นคนเศร้าถูกเอาตาย
จากนาเมื่อเวลาเย็นเย็น แล้วพาไปเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนะ ตาวงสีทองมองจะไว้ดูทองนั่งเป็นได้แล้วนั่งใจรถรอฉันบอกให้ฉันเอาไป แต่มา จะได้นอนในห้องมันยังไปของห้อง เป็นการเล่นเดินเดินเป็นจังหวะพอลูกหัวลุกไหวนะ แต่จากนาแล้วเวลาเย็นเย็นเอาคุณแล้วพาเดินเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา
เพลงนี้มันเพลงอะไร เขาก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา เวลาโดนฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้ คนทำมันต้องใส่หมวก เอาใส่แล้วตัดลุนตัวใหญ่ บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้ไม่ให้มันดูชัดตา คนเอาแค่ตัดเองครับ
สามชาติเป็นวงแตก
ไม่ได้ไปร่างมันไม่รักษา ยกไม่พอผมก็จะกูพูดว่ามันเป็นว่าใต้ผมก็พยายามแบบทุกคน
สัพพังอปราทัง ธรรมะคเมพันเต มายากตัง บุญยังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง บุญยังไมหัง ทาทิตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ ว่าตาม สัพพังอปราทัง ธรรมะคเมพันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะ ตัตตัง สัพพังอปราทัง ธรรมะคเมพันเต อุกาสะ ธรรมามิพันเต บัววางลูกปักแล้วนำปัก บัววางก่อนนะบัววาง ลูกปักที่กระถางลูก ปัก พอปักได้แล้วลูก วันตามิพันเต สัพพังสัปราทัง ธรรมะเมพันเต มายากตัง บุญยังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง บุญยังไมหัง ทาทิตพัง สาธุสาธุ
คือพี่จอนพุ่มขึ้นข้างบน
อนุโมทามิ กราบลงสามหนครับ
พุ่มอะ ขึ้นข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นข้างบนใช่
เจ๊บอกเขาลูก เอาก่อนเขาลูกลบลบลบ
แป๊บนึงพี่รู้แล้วพี่แจ็คบอกแล้ว บอกแล้ว ขอบคุณครับพี่
มาช่วย
ไม่ได้นะไม่ได้
ไม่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 ตามแล้วไม่ตามเรื่องแล้ว
ไม่เป็นไรเออไม่ต้องไปตามแล้ว
อ่า
ไม่ต้องไปตามแล้วพี่ทำบุญไป
ว่าเรื่องไม่ตามเรื่องแล้ว ไม่นั่นหรอกเพราะว่าพวกเด็กผู้ชายเก็บได้
เออ อ่า เด็กเด็กเก็บได้
ไม่กูใส่ทั้ง
ตุมังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะ เอ๊ะให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิวัด เชิงหวาย
จ้า ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
ขอบคุณแดนเซอร์จากรายการชิงช้าสวรรค์ ชุมทางเสียงทองโจ๊กกับโจ๊ก คนอวดดี วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นลมเย็นแล้ววิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นโปร สุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเมื่อเมื่อครั้งก่อน ขอพรช่วยวอน ขอวอนให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา
อาปาติโข
ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิวัดเชิงวาย
อ่ะขอเสียงเด็กวัดเชิงหวายหน่อยเว้ย เฮ้อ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  อ่ะขอเสียงที่เมาหน่อยเว้ย ขอเสียงพ่อพระหน่อยเว้ย เฮ้ย ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังและเมื่อเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ทุกนางอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที
สิวัดเชิงวาย